ที่สุดแห่งความเท่สำหรับผู้ชายแมนๆที่รักในการขับขี่แบบชิลๆต้องไม่พลาดกับรถคัสตอมบับดีไซน์สุดหรูอย่าง Honda Rebel สามร้อย ครับผม ก็คันนี้นี่ออปชั่นจัดมาเพียบเริ่มกันที่คาลิปเปอร์หน้า Brembo ครับผม ทางด้านคาลิปเปอร์หลังเลือกใช้เป็น Brembo Racing เอช พี ขนาด สอง ลูกสูบ ด้านบนเลือกใช้ปั๊มลอย Brembo ครับ ชุดมือคลัตช์ก็ไม่วายเลือกใช้ของ Brembo เช่นเดียวกัน เสริมประสิทธิภาพในการควบคุมด้านหน้ารถด้วยชุดกันสะบัด Öhlins เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ ช็อคอัพหลังเลือกใช้ของ Öhlins เรียกว่าโหดๆทั้งนั้นเลย คันนี้ก็อุ้ยมาเพียบเลยครับ ไม่ธรรมดาแน่นอน มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้พูดไป แต่ว่าแค่มองก็เท่แล้วคันนี้อยากให้ติดตามกันครับ คันนี้เป็นตัวแต่งจากสำนัก ยี่สิบสอง เอส พี จรัญยี่สิบสอง ครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ